สวัสดีค่ะKhaopunHappy นะคะ อย่าลืมกด subscribe กระทืบไลค์รัวๆแล้วก็อย่าลืมกดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะคะ คุณพร้อมที่จะไปดูวิดีโอหรือยัง ไปกัน
ผู้โดยสารทุกท่านโปรดทราบ ขณะนี้ได้เวลาลงจากเครื่องบินแล้วนะคะ
เอาเฮ้ยอะไรเนี่ยหืมเฮ้ยก็เฮ้ย นี่ถึงแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ย ลงตรงไหนแล้วเนี่ยอ๋อลืม โอ้เขาบอกว่าเมืองแห่งนี้เป็นเมืองที่สวยมากๆเลยมากับคุณโพ เฮ้ยคุณโพเข้าอย่างนั้นมันไม่ถูกต้องนะมันต้องเดินมาอย่างนี้นี่ต้องเดินมาอย่างนี้ อะอะไรต่อคุณโพ อุ้ยนี่มันสวยจังเลยอะ ร้านอะไรอะร้านเบอร์เกอร์ ตรงข้ามถนนเฮ้ยคุณโพเดินอย่างนั้นเดี๋ยวก็เดินรถชนหรอกต้องเดินข้ามถนนม้าลายอย่างนี้ ไปต่อไปต่อ คุณโพมองสถานีตำรวจ เขาบอกว่าเมืองนี้สวยมากเลย แต่ว่าอย่างแรกเราต้องไปหาบ้านเช่าก่อนนะคะคุณโพ มาคุณโพตามมาตามมาตรงนี้มันไม่มีม้าลายต้องรีบวิ่ง เราอย่าไปเดินช้าๆเลยนะไม่ได้นะ เดี๋ยวรถจะชนเราเห็นไหมรถแถวนี้เยอะเลย อะไรอ่ะคุณโพ อ่านไม่ออก น่าจะมี นี่ไงคุณโพ บ้านของเรา เดี๋ยวเราต้องเอากระเป๋าเดินทางไปเก็บก่อนเราเก็บตรงไหนดีเนี่ยทีนี้ ไม่มีที่ให้เก็บเลย เก็บตรงไหนไม่รู้แหละ อะไรอ่ะ คุณโพหยิบเนื้อมาเหรอ แล้วไงต่ออ่ะคุณโพ ขอหาอะไรกินหน่อยแล้วกันในตู้เย็นคุณโพน่าจะซื้อของมาแล้วมาใส่แน่เลยมีของกินอยู่ในนี้พิซซ่าอ๋อ กินอาหารก่อนเรามาถึงที่นี่ตอนบ่ายเลยเนี่ย ต้องรีบกินครับ ครับ สดชื่น ทำไมคุณโพไม่กินเลยเหรอ เดี๋ยวนะ ใช้ครีมรุ่นอะไรเหรอคะทำไมขาวจังเลย
What?
อ๋อกันแดด อ๋อว้าวกันแดดแล้วเนี่ยเดี๋ยวต้องไปซื้อบ้างละอยากผิวขาวแล้วดูผิวเรายังเป็นสีไข่อยู่เลย เอากระเป๋ามาเก็บไว้ในโถชักโครกอุ๊ยอันนี้กินให้หมด ส่วนอันนี้ช้อนใส่ไว้ ไปร้านแฮมเบอร์เกอร์ไหม หูผิวขาวจริง <laughs> อะสมารามัน จุดจุด เฮ้ยคุณโพพูดภาษาเอได้เหรอเนี่ยโอ้เขาบอกว่าเขาไป เขาพิมพ์ว่า go โอ้ ไปไปไป เราต้องรีบวิ่งนะ เดี๋ยวรถชน มองซ้ายมองขวา เราต้องรีบวิ่งนะคุณพรมนี่แหละตรงนี้เดินได้ เพราะว่าตรงนี้ไม่ได้อยู่ตรงถนน เฮ้ยคุณโพวิ่งโอเค เราจะไปร้านแฮมเบอร์เกอร์นะ อย่าไปซื้อแฮมเบอร์เกอร์มากินอุ้ยอุ้ยอุ้ยคุณคุณคุณหยุดหยุดหยุดโอ้โห คุณขับรถภาษาเรืออะไร เออ เฮ้ย อันนี้เพื่อนใคร เพื่อนโพแน่ๆเลย เขาเดินตามเรามา แล้วไงต่อ แล้วตีลังกา แล้วยังไงต่อ เขาก็ตีลังกา5 ล้านครั้ง ร้านไหม้จังเลย นั่นสิคุณโพเราต้องรีบไปปิดแล้ว เราจะเป็นคนดี ปิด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  เจ้าของร้านไปไหนเนี่ยทำไมไม่มาดูแลรักษาร้านเนี่ย เออ นี่แหละ เอาวันนี้มากินหนึ่งถ้วยหนึ่งชามหนึ่งจาน มามามาแฮมเบอร์เกอร์ที่น่ากิน อ๋ออร่อย นี่ เดี๋ยวขอไปสั่งสตาร์บัคก่อนสตาร์บัคอะไรล่ะ สั่งน้ำกาแฟที่มันมีอะมันมีนะคุณโพไปสั่งได้ อร่อยจังเลย กินหมดละทิ้งใส่ถังขยะ อะไรอะคุณโพมีน้ำโค้กวิวิแล้วเผลอไปกด ดีนะเจ้าของร้านไม่มีเธอ เราก็เอาแก้วน้ำมาวางไว้ตรงนี้แล้วเราก็กด โค้กไม่ใช่เป๊ปซี่ โอเคโค้ก แล้วก็เก็บแล้วเราก็ดื่มโอเค อร่อยมากๆเลยคุณโพ อยากได้อีกสักกล่องนึงอ่ะ อยากขออีกสักกล่องหนึ่งแล้วกันนี่กล่องหนึ่งกลับไปกินที่บ้าน แล้วใครจะเป็นคนจ่ายเงิน เฮ้ยคุณโพเจ้าของร้านไม่อยู่ ไปไปไปช็อปกันยังเยี่ยมเยี่ยม คุณโพคุณโพไปไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบ เอาคุณโฟอยู่ไหนคุณโฟอยู่นี่โอเค โอ้โอเค เราต้องมาเอา รถเข็นก่อนแล้วเราจะไปหาของคุกกี้ก็ต้องเอา นี่น้ำสีม่วงน้ำเอเนจีก็ต้องเอาน้ำเปล่าก็ต้องเอาแถวบ้านเราไม่ค่อยมีขาย พิซซ่าเอ้ยอะไรกันเนี่ย พิซซ่าพิซซ่าขนม อะไรอะไรไม่รู้โอเคจำไม่ได้ไอติมด้วย นมด้วยว่าจะซื้อหมามาเลี้ยงอยู่โอเค ซื้อเป็นพวกเนื้อ โอเค ไปคิดตังกัน สวัสดีค่ะกี่บาทเหรอคะเนี่ย ฟรีคะ
Oh my god.
เห็นฉันหน้าตาดีใช่ไหมอ้าวกิจกรรมใหม่ ตอบดีๆนะคุณโพไม่งั้นจะโดนเอารถเข็นฟาด โอ้นางฟ้าครับโอเคแล้วไป ขอบคุณมากค่ะฟรี ฟรีไม่ต้องคิดตังค์วันนี้เป็นกิจกรรมใหม่ คุณโพรู้สึกว่าถ้าเราจะเดินไปมันก็จะขาหล่อยแล้วก็ต้องมีรถ ขึ้นมาคุณโพเดี๋ยวจะพาขับ บอกเลยว่ามีใบขับขี่แน่นอน จื้อเห็นไหมขับตรงเลนขับตรงเลนขับตรงเลนไม่เลนแล้วตรงนี้ มีใบขับขี่มีใบขับขี่ จอดเข้ามาในบ้านนะ แล้วเราก็ปิดโอเค มาดูดฝุ่นหน่อยแล้วกันเราต้องทำความสะอาดบ้านนิดหน่อย ฮะอะไรอ่ะ เฮ้ยภาษาเอเลี่ยนฟังไม่รู้เรื่องนะคุณโพเราต้องเอาภาษาคนโอเค เขาบอกว่าไปนอนก่อนนะครับ อ๋อคนนั้น งั้นเราไปอาบน้ำก่อนละกันนี่อาบน้ำเจ้า โอ้นอนดีกว่าเอา นี่ฉันมานอนในอ่างน้ำเหรอเนี่ย ไปนอนดีๆดีกว่าเอ๊ะคุณโพนอนห้องนี้งั้นเรามาทำการแกล้งคุณโพกันดีกว่าปิดไว้เลยปิดไว้เลย สะใจจังเลยคุณโพก็จะออกมาไม่ได้
Sorry.
โอเค มันนอนดีกว่าปิดไฟด้วย เฮ้ยใครมาวะเนี่ยเฮ้ยเหมือนได้ยินเสียงฝีเท้าเฮ้ยเปิดกล้องวงจรปิดแล้ว เฮ้ยเฮ้ย คนนี้เป็นใครอ่ะ โจรเหรอโจรเหรอเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้วเรารีบลงไปเร็ว เอ้า ฝันร้ายเหรอเนี่ยเมื่อกี้ผีเหรอเนี่ย เดี๋ยวมาดูปลานีโม่ดีกว่า อุ้ยน่ารักจังเลยตัวนี้ชื่อเจนนี่ตัวนี้ชื่อจอห์นดี้ นี่ชื่อจิงโจ้ตัวนี้ชื่อกาบาเบอรี่ ริสกิบิตี้วิมีเตียงด้วยเอ้าคุณโพ มานั่งกินแฮมเบอร์เกอร์มา อร่อยจังเลย มีคนปล้นเราธนาคารเอ้ยมีคนปล้นตู้เซฟเรา เฮ้ยเอาเอ้ยฮ่าฮ่าฮ่าอ้าวเอาจะไม่ออกมานอกบ้าน ไม่นะคุณโพ เมืองนี้มันเป็นเมืองที่สวยงามแต่มันไม่สงบเลยฉันจะฆ่าแก ฉันมีดาบเอ้ามีปืนแล้วไงต่อเอ้าคุณโพมาบังเอา ฉันมีโล่กันศอก คุณโพลก โอ้ยมันสงบไหมเนี่ย เพื่อตาย เอ้า ชุกกระดิก งอแงชุกกระดิกเอื้อคุณโพ มาช่วยกันก่อน เขาบอกว่าอะไร โอ้ไม่ไหวแล้วรถถังต้องมาฉันจ้างรถถังมาเลยเอ๊ะไม่รอดเด้ ฉันมีปืนนะฉันมีปืน เอ้ยสุดยอด คุณพ่อ ว้าวว้าวตุยแล้วตุยแล้วแต่ว่าเราจะเป็นคนเลวไม่ได้ เราก็ต้องเอาไปส่งที่โรงพยาบาล
อือหือ
คุณพ่อเรารีบไปส่ง ไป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 หนักแล้วอุ้ย เฮ้ยผีหลอกวิญญาณหลอน ผีหลอกวิญญาณหลอนไปสิคะคุณโพจะรออะไร ทำไมถึงฟื้นขึ้นมาหลอกเหรอ ผีหลอกวิญญาณหลอนไม่ไหวแล้วคุณโพเราต้องรีบไปแจ้งตำรวจ เอาเฮ้ยตำรวจไม่เหลือสักคนโอ้โหขี่สกูตเตอร์มาเลย เราต้องมาเป็นตำรวจฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือตำรวจ หยุดซะเอ้ยกระดิกงอแง เป็นไงล่ะ เล่นกับใครไม่เล่น ต้องไปเข้าคุก ใช่เข้าคุก ใช่เข้าคุกเข้าไปปิดประตู ยะอ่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 ะ สะใจเลย จับโจรได้แล้วฉันเคยเป็นตำรวจมาก่อนโอเคมีแค่นี้แหละนะจะมั่ว You all I can think of every drop I drink up You my soda pop my little soda pop คอยคิดถึงแต่เจ้าเด้อทุกหยดที่คอยดื่มเจ้า เจ้าคือโซดาป๊อปเจ้าคือโซดาป๊อป